สารีบุตรถามพระผู้มีพระภาคว่า ให้ทานอย่างไรได้ผลใหญ่ และอานิสงส์ใหญ่และให้ทานอย่างไรได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ อานิสงส์ใหญ่คืออะไร การให้ทานนั้นสามารถปรินิพพานได้ เป็นอริยบุคคลได้นั่นคืออานิสงส์ใหญ่ ในเจ็ดประการที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสบอกกับสารีบุตร ฟังเทคนิคในการให้ทานดีๆนะเราสามารถปรินิพพานได้ ด้วยเพียงการให้ทาน อันดับแรกได้แค่ผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่คืออะไร พระองค์บอกสารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยความหวังผล มีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้า ยวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย ประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ครั้นตายแล้วพวกนี้จะไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะ แต่เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขาจะเป็นอาคามี คือเขายังเป็นผู้ที่ต้องกลับมา กลับมาไหนกลับมาในกามภพ อาคามีเป็นผู้ที่ ยังละ กามโยคะไม่ได้ ยังละภวะโยคะไม่ได้สองสังโยชน์ตัวนี้ยังละไม่ได้ พระผู้มีพระภาคจะเรียกว่าเขาคืออาคามี แต่ถ้าละ กามโยคะได้ คือเป็นพวกกามโยคะวิสังยุตโต พวกนี้จะถูกเรียกว่าอนาคามี แต่ยังละภวะโยคะไม่ได้ เขาคืออนาคามี อย่างนี้ จากนั้นพระศาสดาก็ตรัสบอกกับสารีบุตรต่อ บุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่ได้คิดอย่างนี้ไม่ได้คิดว่า หวังผลในทานมีจิตผูกผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ แต่เขาคิดว่าให้ทานเป็นการดี พวกนี้จะมาเกิดในเทวดาชั้นดาวดึงส์ แต่เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขาก็ยังเป็นผู้ที่ต้องกลับมาคือเป็นอาคามีอีกเช่นกัน เมื่อยังต้องกลับมา